เบิ่งทัศนะของคน เขาให้เบิ่งที่การกระทำ เบิ่งความรู้สึกของคน เขาให้เบิ่งที่แววตา เบิ่งความรู้ของคน เขาให้เบิ่งที่การสนทนา เบิ่งความสุขของคน เขาให้เบิ่งที่การแสดงออก คำว่าเขาว่าเกิดมาอย่าไปเชื่อ บ่มีความรู้ไหนยิ่งใหญ่เท่าประสบการณ์ของเราที่ต้องพบเจอด้วยตัวเอง คนคือคน แต่คนต่างคน คนเราบ่คือกัน มุมมองจึงสามารถมองกันได้คนละแบบ แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ เราบ่มักแบบใด เราอย่าไปเฮ็ดแบบนั้นกับไผ ความรักก็เช่นกัน ผัวไผไผก็รัก เมียไผไผก็รัก บ่มีไผบ่เสียใจคันถูกแย่งคนรักไป ความรักของฉันมันบ่เคยเป็นดั่งหวังเลย สวัสดีค่ะ คนรักน้องแบ๊ว ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ แล้วก็สวัสดีค่ะ พี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ทีเด็ดมวยมันสนั่นเมืองมาแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยก ยี่สิบสี่ หรือพักยก สองสี่ พี เค ยี่สิบสี่ แอด ไอ ดี ไลน์ ไว้ก่อนนะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ มีแอดนำหน้า มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีค่ะ โปรแกรมมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดช่อง ยี่สิบสี่ ทู ฟอร์ ยู ณ เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานี คู่ที่หนึ่ง สะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองวันนี้เจอกับปากีสถาน เอราวัณนะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ส่วนคู่ที่สอง ยอดธงชัยทีเด็ดเก้าเก้า เจอกับเพชรบุญช่วยสปปลาว ขุนนนท์มือปราบ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ คู่สามรองคู่เอกนะคะ สายเพชรก้องธรณีมวยไทยเจอกับสิงห์อีสานออูดอุดร คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ คู่เอกของรายการจิ๊กซอว์ออโต้อาวันมวยไทยเจอกับสิงห์ดำยุทธสุราช คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ ขอบคุณเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ สำหรับข้อมูลดีๆค่ะ ก็เอาแบบสไตล์หนูนะคะ วิจารณ์ไปตามเชิงไปเลยนะคะ คู่ที่หนึ่งสะเดาทองวันนี้เจอกับปากีสถาน เอราวัณนะคะ มารู้จักมุมแดงค่ะ สะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะ เป็นนักชกอายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นมวยมาจากเพชรบูรณ์ การผ่านมวย ไม่มากไม่น้อยค่อนข้างดีนะ ห้าสิบ ครั้ง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องค่ะ ทำการฟิตซ้อมที่นุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานี น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ ห้าสิบสาม กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปด ปอนด์นะคะ พิกัดวันนี้ชก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ก็ต่ำกว่าเวทนิดหน่อย เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าจุดแปด นะคะ ลด ศูนย์จุดแปด ค่ะ ส่วนน้ำเงินนะปากีสถานเอราวัณนะมาโชว์ไว้ฟอร์มที่แล้วนี่ติดตาหนูอยู่นะ ตอนแรกหนูไม่เคยเห็นเขาไง เขาน่าจะหายไปแล้วกลับมาชกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าไฟที่แล้วโชว์ไว้สวยมากเลย เป็นนักชกอายุ สิบแปด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เป็นมวยจากปัตตานีนะคะ การผ่านมวย ยี่สิบสี่ ครั้ง เป็นมวยขวามวยเข่าค่ะ ทำการฟิตซ้อมที่เอราวัณจังหวัดยะลานะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยสาม ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า ปอนด์นะคะ วันนี้ก็ชกในเวทของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าจุดสาม ค่ะ ก็ลด ศูนย์จุดสาม เจ้าปากีสถานด่านนอกแฟมิลี่นะคะ หรือเจ้าปากีสถานเอราวัณนะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ ไลฟ์สไตล์การชกของมุมแดงนะ เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่อง ดักเตะ ดักแทง ขวางหน้า ศอกสวนแรง เหลี่ยมเชิงดีนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ ที่มองจากไฟต์ก่อนนะคะ ก็เป็นมวยทรงดุดันนะคะ เตะ ออกแข้งได้ขวาขวาซ้ายเลยอ่ะโยน เชิงเขาจะเป็นประมาณแบบว่าดุดันอะดุดันแบบประมาณว่าเตะขามีหมัดสวนมีศอกสวนอะไรเงี้ยเตะขวาซ้ายขวาไว้ภาษามวยหนูไม่ได้ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะ เพราะว่าในข้อมูลอ่ะเขาไม่มีเชิงมวยแต่เขาชกประมาณนี้แหละ ที่หนูจำได้เพราะหนูจดชื่อไว้ไง ถ้าหนูแบบดูมวยอยู่แล้วมวยตัวไหนเก่งเข้าตาแล้วเป็นมวยที่หนูไม่รู้จักอ่ะหนูจะจดชื่อไว้ สามไฟต์ล่าสุดของเจ้าสะเดาทองนะคะก็แพ้คะแนนยูนิตวีดัมมวยไทยมา แล้วก็มาแพ้คะแนนชยพลดาบรันสารคามล่าสุดนะคะมาชนะน็อกยกสามเจ้าเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ศึกเพชรยินดีค่ะ ส่วนสะเดาทองนะคะก็มีข้อมูลมาหนูเพิ่งเห็นเขาไฟต์ที่แล้วนะเขาก็ชนะคะแนนเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองมาก็โชว์ไว้สวยงามค่ะ คู่นี้ออกชอบไปที่น้ำเงินนะ เรทเปิดล่าสุดตอนนี้สะเดาทองเป็นต่อห้าสี่คู่นี้แนะนำให้ลองค่ะ ฟันธง คู่ที่สองยอดธงชัยทีเด็ดเก้าเก้าวันนี้เจอกับเพชรบุญช่วยนะคะ นักชกจากสปปลาว มุมแดงนะยอดธงชัยทีเด็ดเก้าเก้ามวยเฮียตีมานะวันนี้ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เป็นมวยมาจากโคราชนครราชสีมานะ การผ่านมวยค่อนข้างดี เจ็ดสิบ ครั้งค่ะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะทำการฟิตซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้า น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสอง กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะคะ วันนี้ก็ชกในเวท ชกที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ลด ศูนย์จุดหก ค่ะ ส่วนน้ำเงินนะ เพชรบุญช่วยแสนสุขยิมนะ หรือ เจ้า เพชรบุญช่วย ขุนนนท์มือปราบนะคะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เตี้ยกว่า หนึ่ง เซนนะ มาจากสปปลาว การผ่านมวยก็น้อยกว่า สิบ ครั้งก็ ผ่านมา หกสิบ ครั้งค่ะ เป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะ ดุดันค่ะ มาจากทำการฟิตซ้อมที่อแสนศึกมวยไทยยิมพัทยานะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะ วันนี้เขาชกในเวทเหมือนกันนะคะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก เท่ากันเลยค่ะ ลด ศูนย์จุดหก ไลฟ์สไตล์การชกของมุมแดงนะ เป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องสาดแข้งโต้แรงฉลาดหลักเหลี่ยมดี หมัดหนักต่อยแรงนะ ก็ดุดันเช่นกันนะคะ ส่วน นักชกน้ำเงินนะวงมุมน้ำเงินนะคะก็เป็นมวยเข่ารูปร่างได้เปรียบเปิดเกมคว้าคอแทงแรงบู๊ดุดันเสียบเข่าแรงใจเกินร้อยนะคะสปป.ลาวยังไงก็ถ้ากดไม่ลงก็เสียเปรียบคนไทยนะคะส่วนใหญ่นะคะต้องกดให้ลงถึงจะชนะนะ สามไฟล่าสุดของมุมแดงยอดธงชัยนะคะก็เคย ชนะน็อกยกหนึ่งเสือร้ายสิทธิ์เจริญทรัพย์มาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่สองแล้วก็มา แพ้น็อกยกสองให้กับธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองนะคะที่มวยมันสนั่นเมืองช่วงที่สองล่าสุดนะคะก็มาแพ้น็อกยกสามให้กับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็น ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ค่ะ ก็ชนะหนึ่งแพ้สองนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะเจ้าเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมก็เคยแพ้คะแนนก้องพนัสนออนุวัฒน์ยิมมาที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่สองแล้วก็มาชนะน็อกยกหนึ่งเจ้าซี่เจิ้งเว่ยทีซีมวยไทย แล้วก็ล่าสุดนะคะมาชนะคะแนนเพชรสามารถสิทธิ์เจ๊ปริมนะคะที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่สอง คู่นี้หนูออกชอบไปที่ยอดธงชัยทีเด็ดเก้าเก้านะวันนี้น่าจะมาเกิดดุดันทั้งคู่ค่ะคู่นี้มีหล่นมีร่วงแน่ๆก็เป็นมวยจังหวะฝีมือสาดแข้งโต้แรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีหมัดต่อยแรงนะออกมาจากทีเด็ดเก้าเก้านี่ซ้อมดีทุกคนนะคะเฮียตีเขาคุมเองเลย ถ้าไม่ซ้อมนี่ น่าจะโดนดุโดนบ่นนะคะเพราะเห็นจากไลฟ์สดบ่อยๆนักมวยก็น่ารักค่ะค่ายนี้คู่นี้ออกชอบไปที่ยอดธงชัยค่ะ คู่นี้เรทเปิดล่าสุดไปที่มุมแดงนะยอดธงชัยเป็นต่อสิบเก้าวันนี้จะชนะค่ะ คู่ที่สามรองคู่เอกนะคะ สามารถวันนี้เจอกับสิงห์อีสานนะคู่นี้ มวยชอบหนูทั้งคู่เลยอะเลือกยากจังมุมแดงนะเจ้าสายเพชรก้องธรณีมวยไทยนะคะเป็นนักชกอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยมาจากขอนแก่นนะการผ่านมวยค่อนข้างดีแปดสิบครั้งค่ะก็เป็นมวยทรงไฟเตอร์นะซ้อมที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมค่ะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าไม่เกินหนึ่งร้อยเก้านะวันนี้ชกในเวทนะคะหนึ่งร้อยแปดปอนด์ค่ะเมื่อเช้าชั่งได้หนึ่งร้อยแปดจุดสามก็ลด ศูนย์จุดสาม นะคะเจ้าสามารถ ไอ้เจ้าสายเพชรก้องธรณีมวยไทยหรือเจ้าอัคเดชก้องธรณีมวยไทยนะเป็นนักชกคนเดียวกันค่ะส่วนมุมน้ำเงินนะสิงห์อีสานออูดอุดรหรือเจ้าจอมโบสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะอายุยี่สิบสามปีค่ะเป็นมวยรุ่นพี่เตี้ยกว่าหนึ่งเซนนะคะสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรการผ่านมวยน้อยกว่านะเจ็ดสิบครั้งค่ะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องทำการฟิตซ้อมที่อันสุขุมวิทน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าไม่เกินหนึ่งร้อยหกปอนด์นะคะวันนี้ก็ไม่ได้ชกในเวทของเขานะเพิ่มเวทขึ้นมาชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์ค่ะเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกนะก็ลด สามจุดหก เลยวันนี้ลดเยอะมากให้มันเหลือหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะคะเจ้ามุมแดงนะคะเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาเจาะยางปั้มตีแข็งแกร่งขยันบู๊ดุดันต่อยหมัดแรงอาวุธหนักแรงกว่านะคะส่วนมุมน้ำเงินนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงเหลี่ยมเชิงหักเทดีนะเก๋าเกมบู๊ดุดันหมัดศอกแรงแต่วันนี้ลดเยอะเหลือเกิน สามจุดหก ปอนด์เลยนะคะถ้าฟื้นไม่ทันนี่หมดแรงแน่ๆแล้วเจ้า มุมแดงนี่ก็เป็นมวยชอบหนูด้วยนะคะก็ไม่ธรรมดานะ กดหล่นกดล่วงมาหลายคนแล้วเจ้าแอนพลอยอภิชาติสจโต้งปาจีนมาแล้วก็มาแพ้น็อกยกสามให้กับสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมล่าสุดนะคะมาชนะน็อกเพชรใหม่ทิชาพระประแดงค่ะ ส่วนสิงห์อีสานนะคะก็เคยชนะคะแนนเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งมาแล้วก็มาชนะคะแนนเด่นผาด่างแดงรถดีล่าสุดนะคะก็มาชนะคะแนนแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์นะคะ ก็ฟอร์มการชกก็ดีเหลือเกินแต่วันนี้เสียเปรียบเรื่องลดน้ำหนักลดเยอะนะสามปอนด์นี่ถือว่าเยอะนะคะคู่นี้หนูเอาชอบที่สายเพชรก้องธรณีมวยไทยค่ะถ้าลุ้นให้สิงห์อีสานหมดอะแบบไม่ฟื้นอะหมดแรงอะไรเงี้ยไม่เคยเจอกันนะคะสายเพชรซ้อมรออยู่ยี่สิบวันค่ะวันนี้จะเป็นฝ่ายชนะเรทเปิดไปที่ สายเพชรนะคะราคาต่อรองค่ะราคาต่อรอง วันนี้สายเพชรจะชนะฟันธง ส่วนคู่สี่นะคะเป็นมวยต่างศึกต่างสายมาเจอกันนะคะจิ๊กซอว์วันนี้เจอกับเจ้าสิงห์ดำนะคะ ก็เป็นขวัญใจช่องเจ็ดสีนะคะมาเยือนเลยวันนี้มุมแดงจิ๊กซอว์ออโต้วัน ออโต้อาวันนะคะเป็นนักชกอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเจ้าจิ๊กซอว์ออโต้อาวันหรือเจ้าจิ๊กซอว์นายกสร้อยเวียง ยองลำพูนนะเป็นนักชกคนเดียวกันค่ะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเป็นมวยมาจากใต้นะสุราษฎร์ธานีวันนี้วันนี้ เคยผ่านการชกมวยมาแปดสิบเจ็ดครั้งนะเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดค่ะทำการฟิตซ้อมที่สิทธิ์ไทยแลนด์จังหวัดเชียงใหม่นะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสามกิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะคะวันนี้ชกในเวทค่ะหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้หนึ่งร้อยเก้าจุดสองนะคะก็ลด ศูนย์จุดสอง ส่วนมุมน้ำเงินนะเจ้าสิงห์ดำยุทธสุราชหรือเจ้าสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องนะก็เป็นนักชก คนเก่งอยู่ช่องเจ็ดสีนะก็รู้จักดีค่ะหนูก็ติดตามน้องมานะถ้ามวยช่องเจ็ดหนูรู้จักทุกคนค่ะเพราะหนูเป็นแฟนพันธุ์แท้ตั้งแต่ห้าขวบเลยนะดูมาตั้งแต่เด็กนะช่องเจ็ดสีเนี่ย เป็นนักชกอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากสุราษฎร์ธานีนะคนใต้ก็ใต้กับใต้เจอกันวันนี้การผ่านมวยน้อยกว่านะหกสิบครั้ง ก็เป็นมวยซ้ายมวยเข่าฝีมือครบเครื่องนะช่วงนี้พัฒนาฝีมือดูดีมากทั้งดุทั้งดันนะคะเก่งค่ะก็ทำการฟิตซ้อมที่เกียรติฟูเฟื่องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าปอนด์ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์วันนี้ชกในเวทนะหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้หนึ่งร้อยสิบจุดสามค่ะก็ลดเยอะหน่อยนะ หนึ่งจุดสาม ไลฟ์สไตล์การชกของมุมแดงนะเป็นมวยบู๊มวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขาเจาะยางปั้มตีแข็งแกร่งขวางหน้าฟันศอกแรงรวดเร็วนะวันนี้ก็ ชกในที่ของเขาเวทีของเขานะคะวันนี้เจอกับทีมมาเยือนนะคะเจ้า สิงห์ดำ เพชรสุราษฎร์นะเป็นมวยซ้ายจัดจ้านศอกคมเข่าในเหนียวเตะต่อยซ้ายแรงบู๊ดุดันไปแข็งแกร่งกว่าเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะนะคะชนะมารวดเลยโชว์ฟอร์มไว้แบบเหนือชั้นเจ้า เพชรหนึ่งเลยนะคะที่ชกกันมาตอนแรกคิดว่าจะสู้เจ้าเพชรหนึ่งไม่ได้สู้ได้ชนะมวยเก่งมาหลายคนนะคะฟอร์มหลังๆ คู่นี้นะคะ เรทเปิดไปที่ ก็เรทเปิดไปตามคาดนะคะอยู่ที่เจ้าสิงห์ดำสิบเอ็ดแปดนะคะ มาดูฟอร์มการชกก่อนตัดสินใจนะ จิ๊กซอว์เคยชนะคะแนนเพชรธันวามาแล้วก็มาแพ้คะแนนแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์มาล่าสุดนะมาชนะคะแนนมาแพ้คะแนนแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์เช่นกันนะคะ ก็ชิงแชมป์ไม่ได้แชมป์นะคะ ก็ยังไม่ชนะแพ้มาสองไฟต์นะคะ เพราะแหลมโพเขาก็เก่งสมกับเป็นแชมป์อยู่แล้ว ส่วนยุทธสุราชนะคะเอ้ยสิงห์ดำยุทธสุราชนะคะ ก็เคยชนะคะแนนเพชรพนมสอสาชีพมาที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรนิดนกเขากมสิบเอ็ดหลักเหลี่ยมแบบไฟต์นี้นี่แบบว่าโหโชว์เหนือเลยนะคะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีล่าสุดนะคะมาชนะคะแนนเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีไฟต์นี้ก็แบบโหหนูลุ้นจนแบบตื่นเต้นมากชกสนุกมากเขาเก่งขึ้นเยอะนะคู่นี้ออกชอบไปที่สิงห์ดำยุทธสุราชแน่นอนค่ะเลทเปิดเป็นต่อต่อเท่าไหร่ก็ต้องต่อนะคะทีมมาเยือนไม่ต้องกลัวค่ะ เรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงหลังๆมานี่หัวจิตหัวใจดีกว่าเดิมเยอะ เจ้าสิงห์ดำยุทธสุราชจะใช้ความเป็นมวยซ้ายจัดจ้านศอกคมเข่าในเหนียวเตะต่อยซ้ายแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งกว่าและเอาชนะไปได้ จริงๆอยากจะใส่เป็นพิเศษใส่ไข่นะคะแต่ไปชกเวทีของเขานะคะ ก็เอาแค่ความชอบแบบธรรมดาพอ สิงห์ดำจะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธงค่ะ น้องแบ๊วทีเด็ดมวยมันสนั่นเมืองวันนี้ ออกชอบไปที่คู่ที่หนึ่งชอบไปที่ปากีสถานเอราวัณนะคะ ให้ลองไปค่ะ คู่นี้จะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคู่สองนะคะ ชอบไปที่มุมแดงนะคะ ยอดธงชัยทีเด็ดเก้าเก้าราคาเป็นต่อก็ต้องต่อนะคะ วันนี้จะชนะเพชรบุญชูแสนสุขยิมนะจากมวยสปปลาวค่ะ ส่วนคู่สามออกชอบไปที่สายเพชรก้องธรณีมวยไทยนะคะ ก็เรทเปิดที่ราคาต่อรองลุ้นว่าสิงห์อีสานลดน้ำหนักเยอะมากนะคะสามปอนด์นะคะสามปอนด์นิดๆ ถ้าฟื้นไม่ทันก็มีหมดมียุบแน่นอนค่ะ คู่นี้สายเพชรจะชนะ ส่วนคู่สี่นะคะ ออกชอบไปที่สิงห์ดำยุทธสุราชนะพระเอกเจ็ดสีวันนี้มาเยือนนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะเรทเปิดไปที่สิบเอ็ดแปดต่อค่ะ เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการ
เดินคนเดียว กินข้าวคนเดียว เหนื่อยคนเดียว แล้วก็ยิ้มคนเดียว
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สุขสมปองเด้อเจ้าภาพจงเจริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญ